สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงานเซอร์วิสจาก Modify Watch ซึ่งวันนี้เราได้ Omega รุ่น Geneva ระบบ Automatic Caliber หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสนะฮะ เรือนนี้ก็ทั้งหมดก็เดิมหมดเลยทุกอย่างนะฮะอันนี้สภาพที่ส่งมานะครับก่อนที่จะล้างเครื่องเครื่องก็เดินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ชุดเมติก จากชุดเมติกเสียด้วยนะฮะตัวนี้ เราก็ได้ทำการ หาอะไรนะฮะจากเมติกซึ่งเครื่อง Caliber หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยค่อนข้างจะหายากแล้วนะฮะในปัจจุบันแต่ว่าทาง Modify Watch ก็หามาจนได้นะครับ แล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างจะมีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ขอบแหวนขอบแหวนที่เซลลูลอยด์หายไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพก่อนที่จะเซอร์วิสนะฮะ จะเห็นรอยตำหนิที่ตัวเรือนและสายอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ทางเราก็ได้ทำการ ล้างเครื่อง ปรับเทียบเวลาแล้วก็ขัดตัวเรือนไปด้วยเลยนะฮะอันนี้จะเป็นขั้นตอนการใส่เข็มหลังจากที่เราล้างเครื่องปรับเทียบเวลาเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์สันก็ได้บรรจงเซอร์วิส อย่างประณีตนะฮะเรื่องนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์สันเลยนะฮะ ช่วงที่ใส่ชุดเข็มเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ อันนี้ก็ใส่ชุดเข็มเสร็จแล้วนะครับ เรือนนี้ทั้งฝาหลังทั้งตัวเรือนแล้วก็สายนะครับเราทำการขัดตัวเรือนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยน จากเมติกไปอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนขอบเซลลูลอยด์นะครับ ทดสอบแล้วเครื่องนี้ผ่านนะ อันนี้จะเป็นรูปเครื่องและฝาหลังนะครับ เมื่อ service service เสร็จแล้วนะครับงานก็จะออกมา ใหม่กริบเลยนะครับ ทั้งโรเตอร์ที่ล้างจนเหมือนใหม่เลยนะครับสีทองเงาวับเลยนะ สำหรับเรือนนี้เนี่ยแล้วก็เดินดีด้วยนะ หลังจากที่เราเปลี่ยนจากเมติกไปก็จะช่วยในการเพิ่มพลังงานของการใช้งานตัวเรือนนะการใช้งาน caliber เครื่องนะ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับขัดตัวเรือนและสายมาดูผลงานกันนะฮะ สายก็ทำการขัดใหม่หมดเลยนะตัวเรือนก็ขัดใหม่หมดเลยนะ เงาวับเลยฮะแล้วก็ส่วนที่ด้านข้างอันนี้จะเป็นขัดด้านนะฮะ ทั้งงาน service ทั้งงานขัดนะของ Modify Watch ช่วงนี้ค่อนข้างจะมาแรงนะ มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับผม อันนี้ก็ฝาหลังนะครับขอบด้านข้างของฝาหลังจะเป็นแบบขัดเงานะครับส่วนตรงกลางของฝาหลังและโลโก้จะเป็นขัดด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพใส่ขึ้นข้อมือนะฮะ หากสนใจงาน service จาก Modify Watch นะครับสามารถส่งงานมาได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ โอลิส ดอท คอม นะครับหรือสามารถมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ เรามี อะไหล่ที่หายากๆอยู่เยอะมากนะครับสำหรับโอเมก้าหลายๆเรือนแล้วก็ Rolex นะฮะแล้วก็แบรนด์ high-end ทุกยี่ห้อนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ